สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตาภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภกลุ่มคนธาตุดินนั่นเองนะคะในเดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปก็ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเพื่อที่จะได้รับในเรื่องของพลังงานดีๆนะคะ การทำนายครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะเวลาตอนที่เรารับฟังรับชมเนี่ยปิ๊งอยากจะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาไว้เตือนสติตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวปิ๊งจะเลือกไพ่นะคะมาทั้งหมดสิบสองใบ สิบสอง ใบนี้จะเป็น สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ได้มาเรียบร้อยแล้ว ดูซิ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาค่ะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หรือว่าใครที่รู้ลัคนาตัวเองแล้วก็สามารถดูได้นะคะ มาดูหน้าไพ่กัน อ่ะ ขยับแผนนิดนึงเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เราเห็นไพ่ขึ้นไปทั้งหมด สิบสอง ใบอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปิ๊งขอขยับกล้องนิดหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเห็นไม่เต็มนะคะอ่าต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราเห็นไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ใบแรกก็คือในเรื่องของตัวตนนะ ความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์นั่นเองคือจริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคุณจะไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวนะโดยพื้นดวงเนี่ยคุณจะเป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็เหมือนกับจะสงบสงบนิดนึงนะคะไม่ได้แบบอยากจะสุงสิงวุ่นวายอะไรกับใครนะคะแล้วก็บางครั้งก็คืออารมณ์อร่วยมีในเรื่องของความใจดีสูงด้วยแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาตอนที่คุณเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งหรือว่าทะเลาะนะคะอะไรกับใครแบบเนี้ยคุณฟาดกลับทันทีเลยคุณไม่ได้นิ่งนะคะคุณไม่ได้แบบยอมคนเหมือนที่ผ่านมาแล้ว ในระหว่างเดียวกันมันก็จะมองได้ถึงในเรื่องของความอึดอัดกายอึดอัดใจสิ่งที่เกิดขึ้นหมายถึงความเครียดสะสมการแบกรับปัญหาการโดนกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ซ้ำๆนะคะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะถอยหลังละหรือว่านับนะนับหนึ่งถึงร้อยคือมันจะเต็มละฉันจะไม่ไหวละมันเลยมีในเรื่องของความเครียดความกดดันในเรื่องของ เอ่อภาวะอารมณ์นะคะที่อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นักนะคะบางคนอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะในลักษณะของแบบความฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดแต่มันเหมือนกับคุณสะสมความเครียดเอาไว้อะแล้วพอวันนึงก็คือมันเหมือนกับคุณเตรียมพร้อมที่จะระเบิดออกมานะคะทีนี้พอมันเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันต้องส่งผลถึงสุขภาพแน่นอนนะคะเพราะว่าตำแหน่งมรณะเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพก็เกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดเช่นเดียวกัน ความเครียดอารมณ์โรคทางจิตเวชนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะมีในเรื่องของอาการไมเกรนแบบเนี้ยช่วงนี้ก็จะเป็นเยอะเป็นพิเศษหรือบางคนนะความดันสูงนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองนะคะหรือมีการตื้อมีการเอ่อรู้สึกแบบปวดหัวมึนหัวอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมานะคะจากในเรื่องของสุขภาพนั่นเองไม่เป็นไรนะค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะบางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าดีที่สุดก็คือว่าเราต้องมีสติเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนไม่ว่าจะการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปิ๊งอยากจะให้เหมือนกับ ลองคิดไต่ตองดีๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนนะเวลาตอนที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันผิดพลาดมันเป็นเพราะว่าเราใช้ในเรื่องของอารมณ์เป็นตัวนำเวลาทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้คิดไต่ตองดีๆแล้วก็ให้รู้ว่าผลลัพธ์เนี่ย ถ้าเกิดนะคะมันไม่เป็นอย่างที่ใจเราต้องการหรือผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราเนี่ยเราพร้อมที่จะรับสภาพนะคะเราพร้อมที่จะเหมือนกับแบกรับนะคะในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของงานเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยก็คืองานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะตำแหน่งกัมมะงานมันเหนื่อยมันหมายถึงการแบกรับการสู้อยู่คนเดียวอย่างแท้จริงนะคะยิ่งคนที่แบบทำงานบัญชีทำงานเอกสารที่เหมือนกับว่าจะต้องคอยแบบตรวจสอบนะหรือว่าทำอะไรคนเดียวเป็นหลักเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะมีการทำงานเกินเวลางานหนักนะโดยเฉพาะคนที่เป็นบัญชี ปิ๊งเจอลูกค้าหลายคนเลยนะ เอ่อ เขาเป็นแบบทำงานบัญชีทำงานตรวจสอบแบบเนี้ย โอ้ มันจะมีช่วงนึงปิ๊งก็ไม่รู้เนาะ มันจะเป็นช่วงปิดงบช่วงอะไรของเขาแบบเนี้ย ที่มันจะวุ่นวายในทางเดียวกันค่ะนะคะ ก็คือในเรื่องของภาพรวมของงาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าทำงานประจำเนี่ย มันก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ทีนี้ไอ้ในเรื่องของแบบความเหนื่อยความยากเนี่ย จะไปขอความช่วยเหลือจากใครมันก็ไม่มีอ่ะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี เขาไม่สนใจคุณนะ แต่มันเหมือนกับต่างคนต่างหนักต่างคนต่างแบกรับเช่นเดียวกันนะคะ เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยจะต้องสู้ ซึ่งในเรื่องของการสู้ครั้งนี้มันจะต้องเป็นแบบการสู้ที่จะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนความพยายาม เพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดเนี่ยในเรื่องของการที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าเข้าไปหาได้ไหมเข้าไปหาได้ แต่ไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นการสวมหน้ากากหากัน แปลว่าอะไรคุณอาจจะ ต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่จากหัวหน้างาน หรือว่าจากคนที่มีอำนาจมากกว่าที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีกับเขาเต็มร้อย หรือคุณมีอคติอยู่ในใจเล็กๆ ซึ่งไม่รู้เนาะว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์มันเป็นแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดมันถึงเวลาจริงๆเนี่ย คุณอาจจะต้องเหมือนกับปั้นหน้า คุณอาจจะต้องเหมือนอยู่ให้เป็น นะคะ เหมือนกับที่หลายๆคนเขาบอกอะต่อให้ทำงานเก่งอะ แต่ว่า วาทศิลป์ในเรื่องของการพูดนะคะ หรือว่าการเข้าหาคนเนี่ย มันไม่ได้อะมันก็โอกาสที่มันจะเติบโตเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ทีนี้ในกรณีที่แบบเราเหนื่อยมากๆละกับงานเนี้ย เราอยากจะมองหางานใหม่เนี่ย มันมีไหม มันมีนะ เพราะว่าตำแหน่งศาสตร์ช้าเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของการสัมภาษณ์งานการหางานใหม่มันขึ้นมา คุณจะได้งานใหม่นะคะ คุณจะได้งานที่ มีจากในเรื่องของการแนะนำบอกต่อ นั่นก็คือเพื่อนของคุณนะคะ อาจจะหางานให้ หรือบางทีเนี่ยคุณเนี่ยว่างงานอยู่ แล้วคุณก็เหมือนกับไปถามคนอื่น เอ๊ะ มีงานตรงนั้นตรงนี้ไหมแบบนี้ เพื่อนก็จะแนะนำนะคะ มีโอกาสแนวโน้มที่จะได้งานนะคะ จากการแนะนำการบอกต่อของคนอื่น แล้วก็ในระหว่างเดียวกันก็คือจะรวมถึงในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของแวดล้อมก็คือในเรื่องของเพื่อน ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่มีเพื่อนเข้ามาแวะเวียนหาคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีแนวโน้มที่คุณเนี่ยอาจจะไปรู้จักเพื่อนใหม่ คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ไหนดูซิแล้วมันจะส่งผลแบบไหน อืม มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เพราะว่าในเรื่องของเพื่อนเนี่ยมันก็คือในเรื่องของมองทัศนคติการการคบหากันเนาะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณจะรู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของการคบหาใครเนี่ยคุณจะเว้นระยะ แบบไหนยังไงนะคะ บางคนเข้ามาคุณจะสัมผัสได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเขาจะมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ แต่เขาจะไม่ได้กระโตกตา เขาจะเป็นคนที่ช่างสังเกตอ่ะ ฉะนั้นเวลาตอนที่มีใครเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คบไม่ได้ เอ้ยคนนี้คบได้ คนนี้คบได้จริง แต่ว่าให้คบโดยการเว้นระยะ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของแวดล้อมเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับตัวคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นผู้กำหนดได้ แต่คราวนี้ไอ้สิ่งที่เราเนี่ยอาจจะกำหนดไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งปุตตะ เกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับบริวารนะคะขึ้นมามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเสียเงินให้กับบุตรหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะบางคนนะคะมีลูกอยู่ที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระต่างๆแต่ว่าณตอนนี้มันกลายเป็นว่าโอ้โหภาระมันเยอะเหลือเกินนะคะการจ่ายจุกจิกมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเติมหรือบางคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะเป็นทาสหมาทาสแมวแล้วก็คิดว่าเราจะคุมค่าใช้จ่ายได้ไม่ใช่ค่ะมันก็จะมีในเรื่องของเกณฑ์การเสียเงินนะคะการตรวจเช็คสุขภาพนะคะหรือว่าน้องอาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องเสียเงินไปในเรื่องของการตรวจหรือว่าการรักษาเขานั่นเองค่ะนะคะส่วนในเรื่องของไอเดียการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยในเดือนนี้ปิ๊งมองว่า มันไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นักนะคะก็ต้องพูดตามไพ่เลยเพราะขึ้นมาว่าในเรื่องของการลงทุนนะด้วยความที่ว่าตัวทุนเองมันก็มีน้อยการจะทำอะไรแบบนี้คุณก็จะคิดเยอะคิดมากคิดมายเนาะก็เลยกลายเป็นว่าไม่เป็นไรเอาทีละเรื่องก่อนเดือนนี้ก็คือให้เน้นเป็นในเรื่องของงานให้มันรอดก่อนถ้าเกิดงานมันรอดมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกหลังจากนั้นนะตัวคุณอยากจะไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้แต่ตอนนี้นะคะใจคุณมันหนักอะ มันเครียดไงพอจะไปทำหยิบจับทำอย่างอื่นเนี่ยคุณก็จะเหมือนกับเครียดยิ่งกว่าเดิมแทนที่จะเครียดในเรื่องของงานอย่างเดียวก็มานั่งเครียดเรื่องธุรกิจนะคะส่วนตัวที่เราทำนะคะส่วนนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยตำแหน่งกระดุมพระมันเหมือนจะไม่รอดแต่ก็รอดตลอด นะคะขึ้นมานะคะในเรื่องของการเงินถึงแม้จะไม่หวือหวานะคุณอาจจะมีในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักแต่ว่าชีวิตคุณเนี่ยดวงคุณเนี่ยมันพลิกผันมันฆ่าไม่ตายนะจะตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาฉะนั้นคุณสังเกตเลยว่ามันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะดวงตกมากๆแล้วในระหว่างเดียวกันชีวิตคุณเนี่ยช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงที่รุ่งโรจน์เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีในเรื่องของเงินมีในเรื่องของ การจ่ายเงินการใช้จ่ายนะคะโดยที่ไม่ต้องไปนั่งคิดมากวิตกกังวลมันจะสลับกันเป็นแบบนี้แต่เอาเป็นว่าเดือนนี้มันพอหมุนได้นะคะมีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนถ้าเกิดคุณเดือดร้อนจริงๆและคุณมองหาใครไม่ได้เนี่ยนะคะสุดท้ายมันจะมีคนช่วย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองคุณน่ะนะคะคุณอาจจะ คิดมากวิตกกังวลนะคะบางทีเนี่ยในเรื่องของความคิดบอกแล้วว่าคิดถึงอดีตมันคิดได้แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ส่งผลดีเราก็มองในเรื่องของปัจจุบันอนาคตนะคะมองความเป็นจริงนะคะมากกว่าปัจจุบันมันดีอนาคตมันก็ดีก็คือทำข้ามไปตามแต่ละสเต็ป ส่วนนะคะในเรื่องที่ เป็นตำแหน่งนะที่ยังดีแล้วก็เป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะ support ในเรื่องของพลังกายพลังใจพลังบวกของคุณเนี่ยนั่นก็คือตำแหน่งในเรื่องของพันธุก็คือญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ คุณอาจจะกำลังตามหารักแท้ คุณอาจจะกำลังตามหาคนที่เข้าใจ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เข้าใจคุณที่สุด คนที่อยู่เคียงข้างคุณที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวันที่คุณรุ่งเรืองหรือวันที่คุณล้มเหลว คนนั้นก็คือคนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ดีมากมายเท่าไหร่นักในที่ผ่านมา แต่นะคะในช่วงระยะนี้หรือเดือนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุยกันแล้วดีมากขึ้น ต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะ ถ้าเกิดเป็นที่อยู่อาศัยแบบเนี้ยเราอาจจะต้องนะคะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดระเบียบบ้าน เกิดขึ้นนะ เพราะขึ้นมามันมีของหลายอย่างนะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างบ้านคุณอาจจะรกหรือว่าบางทีคุณอาจจะมีของใช้ที่ไม่จำเป็นเคลียร์ออกได้เคลียร์ไปเลยนะ เพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยมีในเรื่องของวิสัยทัศน์เวลาตอนมองมันชื่นใจ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยอันดับสำคัญเลยปิ๊งย้ำตลอดเลยนะคะ คุณไม่ต้องไปจัดหมอไม่ไม่ต้องไปจัดฮวงจุ้ยราคาแพงหรืออะไรเอาแค่ basic ก่อน basic ง่ายๆเลยนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดหนึ่งเรียบร้อยสองสะอาดใช้หลักแค่นี้เองนะคะ หรือบางคนมีความรู้สึกว่าช่วงนี้อยู่บ้านแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยมันดูอึมครึมไปหน่อย มันรู้สึกอยู่แล้วมันอึดอัด หรือมันรู้สึกอยู่แล้วมันแบบห่อเหี่ยวใจนะคะ ให้คุณนะคะหาเกลือนะคะ แล้วก็ใส่แก้วนะคะ เป็นแก้วเล็กๆอ่ะ เป็นแก้วเป๊ก แก้วไวน์อย่างนี้ก็ได้นะ ที่เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ วางในห้องน้ำนะคะ ในจุดบริเวณที่ไม่โดนน้ำ อันนี้ก็คือจะเป็นการดูดซับพลังงานลบนะคะ เพราะว่าในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยเองเนี่ย ในเรื่องของการวางเกลือเนี่ย เขาจะเหมือนเป็นการซึมซับ เป็นการคัดกรอง เป็นการละลายนะคะ พลังงานลบต่างๆ คือบางทีเราเครียดเราอะไรเข้ามากลับบ้านมาเราอาบน้ำเนาะ อ่า มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นประมาณนั้นแหละ นะคะ ทีนี้ต่อมาก็คือจะพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งอริ อลิมีไหมอลิมีแน่นอนนะคะ ทีนี้อลิจะเป็นใครไหนดูซิอ่าอลิกับวินาศนะขึ้นมา มันมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีอายุเท่ากับคุณ ให้ระวังการทะเลาะการขัดแย้งกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาหรือการทำงานร่วมกันเนี่ยจะต้องมีหลักฐาน คือบางคนทำงานเป็นทีมนะคะ พอทำงานปุ๊บเป็นการตกลงเป็นการพูดคุยแบบนั้นไปกลายเป็นว่าความผิดอาจจะมาตกที่เรา ฉะนั้นเวลาตอนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เน้นในเรื่องของหลักฐาน เน้นในเรื่องของข้อมูล หรือว่าเน้นในเรื่องของพยาน ให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ ตัวอลิเองก็จะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะขึ้นมาว่าตัวอลิเขาก็ฉลาดอยู่นะ เอ่อ เขามีในเรื่องของแบบการวิเคราะห์เขารู้จุดอ่อนคุณเป็นแบบไหน หรือบางคนที่ไม่ได้ทำงานร่วมกันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเพื่อนในเฟซนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็โพสต์แข่งคุณอะ คุณโพสต์อะไรนะชีวิตดีๆเท่าไหร่เขาก็เอาดีสิบเท่าดีห้าเท่าไปเลยแข่งกับคุณไปอีก ไม่ต้องไปสนใจนะ โฟกัสตัวเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ย ไปครอบ อ่า เราไปควบคุม ในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไม่ได้แม้แต่พระพุทธเจ้าอ่ะ นะคะก่อนที่ท่านจะปรินิพพานเนี่ยโอ้โหก็เป็นไงคะโดนนะโดนประณามโดนว่าโดนอะไรต่างๆเหมือนที่เราดูในตำนานแต่พอถึงทุกวันนี้เห็นไหมคะความดีก็เป็นอย่างนั้นนะคะปกปักรักษาทำให้มีในเรื่องของอ่าศาสนานะคะอย่างยาวนานนะปิ๊งก็ไม่ได้รู้อะไรลึกแต่แค่รู้ว่าการที่เรามีสติการที่เราปล่อยในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันส่งผลดีมากกว่ากับการที่เราจะต้องไปยึดไปถือเอาไว้นะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งความรักค่ะ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่เป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะมีแฟนแล้วนั่นเองเอ่อความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักมันหมายถึงในเรื่องของความอึดอัดกายอึดอัดใจทีนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาขังคุณนะไม่ได้ขังคุณอยู่ในคุกหรืออะไรแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยในช่วงนี้คุณกับแฟนอาจจะไม่มีในเรื่องของกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นเป็นในเรื่องของการไปเที่ยวพักผ่อนนะคะอารมณ์เหมือนกับทำงานต่างคนถึงเวลานะคะมองหน้ากันกินข้าวแล้วก็นอนหลับเป็นแบบนั้นเสาร์อาทิตย์อาจจะแบบไปเดินห้างไปกินนู่นไปนี่แค่นั้นแต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของการท่องเที่ยวมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจืดชืดในระหว่างเดียวกันเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกนะคะอาจจะไม่โอเคกับพฤติกรรมบางอย่างหรือว่าคุณอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างจากคู่ของคุณแล้วก็คือเขาไม่สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็ให้คุณได้ อ้าวสุดท้ายแล้วยังจะรักกันอยู่ไหมเออก็ยังรักกันอยู่นะถึงแม้จะรู้สึกว่าอยากให้เปลี่ยนแบบนั้นเธอไม่ใช่แบบนี้แบบนี้แต่คุณก็รักความรักนี่แหละจะนำทางนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะนำทางให้มันไปอยู่ในจุดที่ยาวนานหรือว่าตลอดไปมากที่สุดนั่นก็คือความสบายใจกับความเข้าใจ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ในระหว่างเดียวกันใครก็ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงคุณได้ฉะนั้นนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วหามุมตรงกลางให้เจอ ส่วนคนโสดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนโสดจะเป็นยังไงโอ้คนโสดคนโสดมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ พบรักที่นี้มือถือสากปากถือศีล อุ้มชูแต่งงานนะวดคำขึ้นมาเป็นแบบนี้มีคนเข้ามาแน่นอน แต่ระมัดระวังเลยค่ะมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่คนเข้ามาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อน ถ้าเกิดในกรณีที่เคยมีครอบครัวมาก่อนเนี่ยแล้วก็คือเขาเลิกกับครอบครัวเก่าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสานความสัมพันธ์ได้แต่สำหรับบางคนที่รู้ว่าเฮ้ยเขามีแฟนอยู่แล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเราเข้าไปข้องเกี่ยวไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ตัวคุณจะออกมาจากจุดนั้นค่อนข้างที่จะยาก คือคุณเป็นคนที่เปิดใจรับใครเนี่ยคุณจะไต่ตองคิดมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อไหร่ที่คุณรักอ่ะคุณก็จะรักเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะมือที่สามได้ถ้าเกิดคุณแบบชะล่าใจหรือคุณแบบปล่อยนะละเลยในเรื่องของเอ่ ความถูกต้องรวมถึงในเรื่องของความรักที่มันเป็นรักที่ดีนะคะรักที่ดีจะมาในเวลาที่เหมาะสมไม่ต้องเป็นเร่งไปรีบมันนะคะชีวิตมันไม่มีสุดสำเร็จแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเลือกเดินทางไหนนะคะขอให้อยู่ในศีลห้าขอให้เราคิดดีปฏิบัติดีนะคะไม่ต้องบอกว่าเราเป็นคนดีหรอกขอแค่เราจะทำความดีบอกตัวเองแบบนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะสิ่งดีๆนะคะจะปกปักรักษาคุณฉะนั้นพอเราพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ในเรื่องของสิ่งดีแล้วเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะทำในเรื่องของการทำบุญเสริมเพิ่มเติมเนี่ยจะต้องเน้นไปในเรื่องไหนนะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ได้นะคะหมาแมวมูลนิธิต่างๆทำได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีโอกาสในเรื่องของการนะคะถวายสังฆทานหรือว่ามีในเรื่องของการเดินทางไปวัดเนี่ยอยากจะให้ถวายนะคะพระที่เป็นปางประจำวันเกิดของคุณ จะเป็นตัวเสริมไม่ต้ององค์ใหญ่มากนะ เดี๋ยวนี้เขามีขายเยอะแยะองค์เล็กๆนะคะลองดูนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการปรับแก้เป็นในเรื่องของการเสริมส่วนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะบอกอะไรคุณไหนดูให้นิดนึงสิ อือหือขึ้นมาพระพิฆเนศเลย เป็นไงล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณทุกอย่างจะผ่านพ้นไปนะอันนี้ก็คืออ่ะให้ถือเป็นว่าไพ่สื่อสารนะคะอ่าเป็นในเรื่องของตัวแทนก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นพระพิฆเนศคุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องความเชื่อความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพระพิฆเนศท่านกำลังจะบอกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะท่านพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะยังปกปักรักษาคุณอยู่แล้วก็ขอให้แค่คุณนะเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตัวให้อยู่ในทิศทางที่ดีรวมถึงในเรื่องของการกราบไหว้แบบนี้นะคะก็ยังคงได้รับสิ่งดีๆแล้วก็ได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะ ส่วนนะคะตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับตำแหน่งลาภะเอออันนี้แหละมันดีละ ก็มันจะดีมันลากไปใบสุดท้ายนะเดี๋ยวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะแบบ เวียนหัวจะเหนื่อยใจไปซะก่อนนะคะ ขึ้นมานะคะมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะจะมีเกณฑ์โชคลาภสูงมาก ดีมากนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องของเลขเนี่ยมันจะเป็นเลขที่คุณไม่ได้ตั้งใจซื้อ เหมือนอารมณ์เห็นเลขนี้ปุ๊บ แล้วถูกใจหรือบางคนนะอาจจะให้เลขเด็ดมานะสื่อนำโชคของคุณก็คือมาจากความไม่ตั้งใจนะคะบางทีคุณแบบเห็นเขาดูอ้าวไหนซื้ออะไรอย่างงวดนี้เนี่ยคุณไปทักทายเขาพอคุณเห็นเขาปุ๊บเป็นยังไงคะซื้อตามก็ถูกก็รวยตามไปเลยค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของเลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบมาให้เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้นะคะทั้งหมดสี่ใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ดูซิ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะคะ ตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เลขศูนย์สามารถแทนค่าเลขเก้าได้นะคะ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ใครที่อยากจะรับพลังงานดีๆนะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายมาเลยนะคะ เพื่อที่จะรับแต่สิ่งดีๆ ส่วนอันไหนที่มันไม่ดีก็ปล่อยวางมันไปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งย้ำกันอีกรอบหนึ่งง่ายๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันมา แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.